สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์ป .5 นะคะสำหรับวันนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็น แบบฝึกหัดในเล่ม2นะคะ ในหน้า 73 ใครไม่มีแบบฝึกหัดก็กดดูลิ้งก์แบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ หรือแล้วก็สามารถพิมพ์ออกมาเองได้ หรือจะไปเอาที่คุณครูพิมพ์ไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ในกล่องกระดาษหน้าห้องป .1/2 ก็ไปหยิบจากตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ป .5 เล่ม2นะคะ คุณครูถ่ายเอกสารไว้ให้นะคะ ถ้าใครไม่สามารถไปเอาที่โรงเรียนได้ กดดูลิงก์ก็ไม่ได้นะคะ หรือพิมพ์ออกมาก็ไม่ได้ ก็ให้เขียนวิธีการเขียนก็คือให้เด็กกด ในข้อ 2.1 ก็คือกดดูวิดีโออันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะกดวิดีโอได้นะคะ เป็นวิดีโอใน YouTube ก็ในวิดีโอเนี่ยคุณครูก็จะเปิดดู เปิดแบบฝึกหัดให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ทำหน้าไหนนะคะ โอเค ไปดูในแบบฝึกหัดของเรานะคะ อันนี้เป็นหนังสือเรียน วันนี้เราจะทำกันในแบบฝึกหัดหน้า 73 นะคะ วันนี้แบบฝึกหัดหน้า 73 ก็มี 3 ข้อนะคะ เป็นเรื่องของกลุ่มดาวบนท้องฟ้า นะคะ ก็ให้นักเรียนวาดภาพกลุ่มดาวหมีเล็ก กลุ่มดาวจระเข้ และกลุ่มดาวสิงโต 3 กลุ่มดาวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูท้องฟ้าของเราก่อนว่านอกจาก 3 กลุ่มดาวนี้แล้วมีกลุ่มดาวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทั้งหมีเล็กจระเข้สิงโตเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ก็ เรา นักเรียนสามารถพิมพ์สืบค้นเองได้นะคะ ก็ให้พิมพ์ว่าแผนที่ดาวนะ ใน Google นะคะ ก็เราสามารถใส่วันที่ได้ อันนี้คุณครูใส่วันที่ 10 มกราคม ปี 2565 ใช้ช่วงเวลาที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่เลย ก็คือช่วง 10:30 น.นะคะ แต่เนื่องจากว่าเป็นช่วงกลางวันเราก็เลยมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่าแสงสว่างจ้านะคะ เราจะไปมองเห็นดวงจันทร์ในตอนไหนเอ่ย เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเวลา ตอน 1 ทุ่มก็ได้นะคะ 1 ทุ่มตรง นี่เป็นแผนที่ดาวเราสามารถใส่ได้เลยว่าเราจะดูดาวในช่วงไหน ดูจากจังหวัดนครศรีธรรมราช นะคะ ก็กด ใส่เวลาเสร็จก็กด แสดงตัวสีส้มนะคะ ก็จะขึ้นแผนที่ดาวให้เลยนะ ดาวบนท้องฟ้าเนี่ย แต่ละชั่วโมง แต่ละนาทีเนี่ย ดาวที่เรามองเห็นจะแตกต่างกันไป เนื่องจากว่าดาวเขาจะเคลื่อนที่ ไปตาม ลักษณะของการหมุนของโลกนะคะ ดาวก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยตำแหน่งดาว ก็จะแตกต่างไปในแต่ละครั้งที่เรามองนะคะ วันนี้1ทุ่ม วันนี้เวลา1ทุ่มนะคะ วันนี้เวลา1ทุ่มก็จะเห็น กลุ่มดาวดังต่อไปนี้ นี่ ก็จะมีชื่อกลุ่มดาวเยอะแยะเลยเดี๋ยวคุณครูขยายให้ใหญ่ขึ้น วันนี้1ทุ่มเด็กๆลองดูท้องฟ้านะคะ ว่าเด็กเจอดาวที่เราเห็นในแผนที่ดาวไหมนะคะ นี่ก็เป็นแบบจำลอง ท้องฟ้านะคะ มีกลุ่มดาวยีราฟเราจะเรียกว่ากลุ่มดาวนะคะ กลุ่มดาวสารถี กลุ่มดาวมิถุนคนคู่อยู่ตรงนี้นะคะ กลุ่มดาวซีฟีอัส นี่กลุ่มดาวกิ้งก่าก็มีม้าบินก็มี นะคะ ส่วนใหญ่ที่มาของชื่อเนี่ยเขาก็จะเป็นจินตนาการของนักดาราศาสตร์นะคะ ว่าเขามองเห็นกลุ่มดาวที่อยู่ด้วยกันกลุ่มนี้ค่ะ มองเห็นเหมือนรูปร่างอะไรนี้เขาน่าจะจินตนาการเป็นกิ้งก่าก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่มดาวกิ้งก่า นะคะ มีกลุ่มดาวเยอะแยะเลยค่ะ กลุ่ม ดาวมีนกลุ่มปลานะคะ มีกลุ่มดาวที่เราต้องการหรือเปล่าคะ กลุ่มดาวที่เราต้องการวาดรูปคือกลุ่มดาวหมีเล็กจระเข้และสิงโต มีหมีเล็กจระเข้และสิงโตเจอบ้างไหมคะ กลุ่มดาวหมีเล็ก กลุ่มดาวจระเข้ กลุ่มดาวสิงโต ในช่วง วันนี้ เวลา1ทุ่มเราจะพบดาว หมีเล็กหรือเปล่าจระเข้และดาวสิงโตมีกลุ่มดาวนกกระเรียนด้วย นะคะ ขยับไปหน่อย กลุ่มดาวแพะทะเลก็มีเจอไหมคะ กลุ่มดาวม้าแกรบกลุ่มดาวโลมา ม้าบิน กิ้งก่า ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นนะคะ โอเค กลุ่มดาวแม่น้ำ กลุ่มดาวกระต่ายป่า เห็นไหมคะนี่กลุ่มดาวกระต่ายป่า โอเค ในช่วงเวลา1ทุ่มเราไม่เจอนะคะ คุณครูขอเปลี่ยนช่วงเวลาหน่อยสิไปสัก3ทุ่ม จะเจอไหมนะ กดแสดง เด็กๆก็จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาท้องฟ้า และกลุ่มดาวของเราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งกลุ่มดาวยีราฟจำได้ไหมก็จะย้ายตำแหน่ง นะคะก็จะย้ายตำแหน่งม้าบินก็จะขยับมาทางขวานิดนึงเห็นไหมคะ กลุ่มดาววัวออกมาแล้วเมื่อกี้ไม่เจอกลุ่มดาววัวนะ เจอกลุ่มดาวที่เราต้องการไหมคะ มีกลุ่มดาวปลากระทงเพลงด้วยกลุ่มดาวนาฬิกาไม่เจอนะ อ้าวแล้วเราจะเจอกลุ่มดาวจระเข้ในตอนไหนคะ มีกลุ่มดาวหมาเล็กด้วย ลองไปหากันดูนะคะ ดึกไปไม่เห็นเอาตอนเย็นๆก็ได้5 โมงเย็น นะ5 โมงเย็นนะ จะมีกลุ่มดาวอะไรบนท้องฟ้าบ้าง ก็ยังไม่เจอนะมีกลุ่มดาวอินเดียนแดงด้วย ถ้าเราไม่ดูตอนค่ำเราไปดูตอนดึกๆเช้ามืดดีไหมคะ ก็จะเป็นวันที่11แล้ววันอังคารเช้ามืด นะคะ ดูตอน ตี 5ตื่นกันหรือยังเอ่ยตี 5เนี่ย ไปดูตอนตี 5สิ เราเจอกลุ่มดาวอะไรคะ กลุ่มดาวหมีเล็กเจอแล้วแบบฝึกหัดของเราเขาให้เราวาดรูปกลุ่มดาวหมีเล็กจระเข้และสิงโตกลุ่มดาวหมีเล็กเจอแล้วนี่อยู่นี่เลยเราเจอตอนเช้ามืดเนาะกลุ่มดาวหมีเล็ก มีหมีใหญ่ด้วย กลุ่มดาวอะไรอีกนะกลุ่มดาวจระเข้และกลุ่มดาวอะไรนะ จระเข้และสิงโต หมีเล็กเจอแล้วหากลุ่มดาวจระเข้และกลุ่มดาวสิงโต นี่สิงโตเจอแล้วกลุ่มดาวสิงห์กลุ่มดาวสิงโต นะคะดูชื่อภาษาไทยก่อนเดี๋ยวคุณครูพาเข้าไปดูใกล้ๆว่าทำไมถึงได้ชื่อว่ากลุ่มดาวสิงโต กลุ่มดาวจระเข้เจอไหมคะ มีกลุ่มดาวแมลงวันด้วย ตอนนี้เราเจอ2กลุ่มดาวกลุ่มดาวจระเข้ไม่เจอนะคะ ดาวจระเข้ไม่เจอ กลุ่มดาวหมาล่าเนื้อ กลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ก็มี กลุ่มดาวแมวป่า กลุ่มดาวปู มาดูกลุ่มดาวที่เราจะต้องวาดรูปก่อน นะคะก็คือกลุ่มดาวหมีเล็ก เดี๋ยวเข้าไปใกล้กลุ่มดาวหมีเล็กหน่อย นี่คือกลุ่มดาวหมีเล็ก นะคะ ขอใหญ่ๆให้เห็นเฉพาะหมีเล็ก นี่คือกลุ่มดาวหมีเล็กบนท้องฟ้า นะคะ ก็จะมีดวงดาวประกอบด้วยกันกี่ดวงคะ 1 2 3 4 นะคะ อยู่ในลักษณะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยม แล้วก็ดวงที่ 5 6 7 มีทั้งหมด 4 7 นะคะ ไม่ใช่ 4 7 ค่ะ มีทั้งหมด 7 ดวง 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 ดวง มีดาวประกอบกัน 7 ดวงเรียงกันเป็นลักษณะนี้นะคะ มองยังไงเป็นหมีเล็กคะเนี่ย เดี๋ยวไปดูไหนข้อนักวิทยาศาสตร์มองยังไงเป็นหมีเล็กคะ กลุ่มดาวหมีเล็ก คนดูรูป นี่คือกลุ่มดาวหมีเล็กค่ะตรงนี้เป็นลำตัวของหมี แล้วก็ตรงนี้เป็นขานะก็แล้วแต่จินตนาการของนักดาราศาสตร์ท่านนั้นนะคะ กลุ่มดาวหมีเล็ก นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มดาวหมีเล็กนะ โอเค ให้เรารู้จักลักษณะ ของหน้าตาของกลุ่มดาวหมีเล็กนะคะเดี๋ยวเราจะวาด กลุ่มดาวหมีเล็ก ลงในแบบฝึกหัดของเรานะคะ วิธีการวาดเด็กๆก็วาดตามรูปที่คุณครูขึ้นโชว์ได้เลยนะคะ บางทีเราก็เห็นมัน แบบนี้บางทีก็เห็นมันเคลื่อนที่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ลักษณะของดาวหมีเล็กก็จะประกอบด้วย4ดวงที่อยู่กันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีส่วน ที่ยาวออกมาอีก3ดวงนะคะเด็กๆวาดรูปนี้ลงไปใน แบบฝึกหัดได้เลยนะคะ มาที่กลุ่มดาวหมีเล็กก็ ยังไงคะ ก็ขยับเคลื่อนที่ไป มันก็หมุนไปได้ตลอดนะคะแล้วแต่เราจะวาด แบบไหนก็ได้แบบนี้ก็ได้ นะคะหรือแบบนี้ที่เราเห็นก็ได้ นะคะโอเคมันก็จะเคลื่อนที่ขยับร่างกายไปเรื่อยนะคะแสดงวาดรูปลงไปในแบบฝึกหัดได้เลย นะคะ อันนี้ขยายได้หรือเปล่า ขยายได้นะคะ กลุ่มดาวหมีเล็กวาดลงไปในนี้นะคะ ใครไม่มีแบบฝึกหัดก็เขียนลงไปได้เลย กลุ่มดาวหมีเล็ก ต่อไปกลุ่มดาวอะไรอีกนะคะ ที่เราเจอ เวลาเด็กๆวาดเด็กๆวาดเฉพาะจุด ทั้ง7จุดแค่นี้พอนะคะ ต่อไปกลุ่มดาวที่2ที่เราจะต้องวาดก็คือกลุ่มดาวจระเข้เมื่อกี้เรายังไม่เจอใช่ไหมคะ ที่เราเจอคือกลุ่มดาว สิงโต กลุ่มดาวสิงโตเล็กก็มีกลุ่มดาวสิงโต กลุ่มดาวสิงโต กลุ่มดาวสิงห์ เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันใช่หรือเปล่าคะ สักครู่นะคะกลุ่มดาวสิงโตอยู่นี่ มันไม่เชื่อกลุ่มดาวสิงโต ดูในรูปเหมือนกับนี่กลุ่มดาวสิงโตนะคะในรูปเหมือนสิงโตเลย ขอเซิร์ชด้วยความมั่นใจนะคะว่าอันนี้หรือเปล่าชื่อคล้ายๆกันกลุ่มดาวสิงโต อันไหนคือกลุ่มดาวสิงโตกันแน่นะ อันนี้น่าจะชัด กว่านะคะ นี่ นะคะก็จะมีตำแหน่งคล้ายๆสิงโตนะประกอบกันเจอแล้วค่ะ กลุ่มดาวสิงโตอันนี้เป็นจินตนาการของนักดาราศาสตร์นะคะว่าดาวกลุ่มก้อนนี้มันหน้าตาเหมือนสิงโตนะคะ นี่คือเป็นภาพกลุ่มดาวสิงโตที่เราจะต้องวาดนี่ไลออนสิงโตนะคะ มีดาว ประกอบกันทั้งหมดกี่ดวงคะ1 2 3ดวง 4 5 6 7 8 9ดวงเด็กๆวาดลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะกลุ่มดาวสิงโต นะคะกลุ่มดาวสิงโต ตอนเช้ามืดวันพรุ่งนี้เด็กๆลอง เปิดดู บนท้องฟ้านะคะก็เจอหรือเปล่านะ กลุ่มดาวสิงโตวาดรูปตามได้เลยค่ะก็คือวาดเฉพาะจุดแล้วก็ลากเส้นตรงเชื่อมต่อกันทั้ง9ดวงนะคะ เด็กๆกดจุดไว้นะคะ โอเค ต่อไปกลุ่มดาวจระเข้ กลุ่มดาวจระเข้ไหนเอ่ยกลุ่มดาวจระเข้ รูปไหนชัดๆบ้าง กลุ่มดาวจระเข้หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกลุ่มดาวหมีใหญ่นะคะ มันจะมีสองชื่อนะ คุณครูหารูปชัดๆให้ กลุ่มดาวจระเข้นะคะบางทีเขาก็เรียกว่ากลุ่มดาวหมีใหญ่ นะคะมีสองชื่อ กลุ่มดาวจระเข้ สักครู่นะคะคุณครูจะหารูป ใช้รูปนี้เลยก็ได้ค่ะในรูปนั้นไม่ค่อยชัดนะคะ นี่คือกลุ่มดาวจระเข้มองแล้วลักษณะคล้าย จระเข้บ้างไหมคะ นั่นคือกลุ่มดาวจระเข้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ดวงนี่น่าจะเป็นส่วนหัวจระเข้ลำตัวแล้วก็หางนะคะโอเคเด็กๆกดวาดได้เลยค่ะ เราจะวาดรูปกลุ่มดาว3ดวงด้วยกันคือ กลุ่มดาวจระเข้ กลุ่มดาว สิงโตอีกอันนึงคือกลุ่มดาวอะไรคะกลุ่มดาวหมีเล็กใช่ไหมคะ อันนี้คือกลุ่มดาว จระเข้นะ ไปไหนนะกลุ่มดาวจระเข้กลุ่ม กลุ่มดาวจระเข้นะคะวาดแค่จุดทั้งหมด3 4 5 6 7 8 จุดแล้วก็วาดเส้นตรงเชื่อมต่อกัน ค่ะโอเคงานของเราในหน้า73ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ